ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dead by Daylight นะครับ อันนี้คือต้องบอกทุกครั้งเพราะว่ามีบางคนที่เข้ามาดูผมยังไม่รู้เลยว่าชื่อเกมนี้เกมอะไรโหลดที่ไหน เกมนี้คือ Dead by Daylight นะครับ แล้วก็ patch ใหม่ก็ได้เข้าเกมมาแล้ว ตอนนี้มี perk ที่ถูกปรับเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะพอสมควร perk แขวนเนี่ย perk เสาขาวก็โดน nerf ไปค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ perk กระทืบเพื่อนของซาดาโกะ perk Overcharge ของ The Doctor อันนี้ก็ถูกปรับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คือแทบจะเป็น perk ขยะไร้ประโยชน์ไปเลยนะครับ มีอันที่พอน่าใช้ได้อยู่ก็ก็คือ perk เนี่ยครับ perk เสาขาวก็ยังพอถูไถยังพอใช้ได้อยู่ แต่ว่ามันมีอยู่ perk หนึ่งของฆาตกรที่ถูกปรับขึ้นมาใหม่นะครับ นั่นก็คือ perk นี้ perk หัวเกียร์หรือว่า perk Gearhead ของตัวละคร The Deathslinger หรือว่าคือตัวยิงปืนตัวลุงพลนั่นเอง ก็ที่เขาปรับมาใหม่นะครับ ก็คือเมื่อเราตีผู้รอดชีวิตเจ็บ perk จะทำงาน ด้วยวิธีการใดก็แล้วแต่เมื่อผู้รอดชีวิตบาดเจ็บอะครับ perk จะทำงาน สามสิบ วินาที ในขณะที่ทำงานอยู่ สามสิบ วินาทีนี้เนี่ย เมื่อผู้รอดชีวิตคนใดก็ตามไปนั่งปั่นไฟเครื่องไหนก็ได้ แล้วกด skill check ได้ good skill check เนี่ย พอกด skill check เสร็จปุ๊บจะโดนเปิดเผยตัว แปด วินาทีทำให้ฆาตกรรู้เลยว่า ตอนนี้ผู้รอดชีวิตเขากำลังเร่งปั่นไฟเครื่องไหนอยู่นะครับทำให้เราแบบวิ่งไปคุมโซนวิ่งไปไล่เขาออกจากเครื่องได้ทันที อันนี้ก็เป็น perk ที่ปรับมาใหม่นะครับ ผมมองเห็นว่า เอ้ย ถ้ามาเรามาเล่นกับ Ghostface มันก็พอเล่นได้พอ combo กันได้นะ อ่า perk Gearhead เนี่ย ผมว่าใช้ได้ดีกับในหลาย ๆ ตัวละครเช่น Oni ก็ใช้ได้ รู้เลยว่านั่งปั่นไฟอยู่ตรงไหน The Nurse ก็ใช้ได้นะครับ blink ไปตีได้เลยมองเห็นออร่าแน่นอน คือชิลๆ The Nurse โคตร buff patch ใหม่ The Nurse แบบโคตรโหดแบบไม่รู้จะบอกยังไง The Nurse คือได้ perk ที่มันใช้กับ The Nurse อ่ะ คือแบบดีมากๆเลย แล้วก็ The Bite ก็ใช้ดีนะครับ ตัวละครที่มองเห็นออร่าโหดๆ ตัวกระต่ายอย่างเงี้ย โอ้โห ชิลๆเลย แต่ว่า Ghostface ก็ใช้ได้นะครับ Hillbilly ก็ใช้ได้ Ghostface เนี่ยที่ผมจะมาใช้ในวันนี้ก็คือ combo กับเอ่อ add-on นี้ครับ เมื่อเราดูดคนตอนที่เขากำลังนั่งปั่นไฟเนี่ย แล้วเราดูดเขาจนเต็มปุ๊บ เครื่องปั่นไฟจะระเบิดทันที ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะบล็อกเครื่องปั่นไฟเครื่องนั้นไว้ด้วย สิบห้า วินาทีนะครับ เอามาใช้อ่าเอามาใช้แบบลดเครื่องปั่นไฟแทน perk กระทืบเครื่องที่โดน nerf ไปนะครับ add-on นี้ผมว่าดีมากเลยนะ แต่ว่าเอ่อนานๆครั้งจะได้ใช้แบบจะได้ดูดคนตรงเครื่องเต็ม คือแบบมันใช้ยาก เราก็เลยจะมา combo กับ perk นี้เพื่อที่จะได้รู้ว่าเขานั่งปั่นไฟอยู่ตรงไหน เราจะได้ไปดูดให้เครื่องระเบิดนะครับ แล้วก็จะมีอีก perk หนึ่งที่ผมอยากจะใช้ในวันนี้ก็คือ perk อ่า perk อ่าอันนี้ของ The Legion นะครับ ชื่อภาษาไทยผมจำไม่ค่อยได้แต่ชื่อภาษาอังกฤษตามนี้เลยนะครับ Discordant แล้วก็เมื่อผู้รอดชีวิตปั่นไฟตั้งแต่สองคนขึ้นไปเครื่องปั่นไฟจะถูกเห็นเป็นสีเหลืองนะครับ ก็นี่แหละ เราอยากรู้ว่าผู้รอดชีวิตปั่นไฟอยู่ตรงไหน ใช้ perk นี้ปั่นสองคนขึ้นไป แล้วเราก็ใช้ perk หัวเกียร์ เราจะได้เห็นออร่าของคนที่นั่งปั่นไฟอยู่ อันนี้แค่คนเดียวก็มองเห็นออร่าแล้วครับ โอเค ก็ตามนี้ที่เราอยากจะเล่น Ghostface เดี๋ยวเราไปอธิบายแล้วเราไปเล่นกันในเกมเลย ด่านซัฟโฟด่านสองฝั่งนะครับ เดี๋ยวเราหาฝั่งนี้ก่อน เปิดโหมด stealth ฝั่งนี้น่าจะมีคนสักคนอุ้ย โอ้โห เจอแล้วสามคนเลยดูดก่อน แล้วมันเห็นผม ดูดไม่ทันแต่ไม่เป็นไรเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวไปดูดเขาตอนที่เขานั่งปั่นไฟนะครับ ตอนนี้ไล่ยิววาเลนไทน์ก่อน ไม่รู้จุกตึงไหม ไปไหนละ โอ้โห อันนี้ได้อยู่เชิงได้อยู่ เดี๋ยวผมตีแล้วติด perk ข้างบนนะครับ perk หัวเกียร์นะ จะได้เห็นตำแหน่ง ดักหน้าปากซอยจ้ะ เอาไปก่อนเลยหนึ่งชึก perk ข้างบนทำงานแล้วครับ เดี๋ยวถ้าใครนั่งปั่นไฟเราจะเห็นออร่านะ มีหรือเปล่า ดูดเฮ้ยนั่นนั่นนั่นเอ้ย ดูดเต็มมาดิครับ แต่ว่ามันไม่ได้ล็อกเครื่อง มันปล่อยมือออกจากเครื่องก่อน ไม่เป็นไร ขอเตียวมาแขวน เฮ้ย ไอ้นี่ มันหลอกผม มันหลอกว่ามันจะพับ แต่รอบนี้โดน ดึงเชิง อันนี้ดึงเชิงด้วย ไม่อยากเปย์ไม้ไวหรอ เป็นผมไม่เหลือ ผมเปย์ไปแล้ว แฟนเสาขาวเลยนะครับ เดี๋ยวนี้เสาขาวมันลดเยอะนะ ต้องรีบแขวน ตรงนั้นมีคนปั่นไฟสองคนขึ้นไปครับ เป็นสีเหลืองละ ผมต้องไป ผมต้องไปดูตรงนั้นแหละ perk มันช่วยบอกตำแหน่งที่เราจะแบบเดินทางต่อไปได้ ผมจะได้ดูดให้เครื่องมันล็อกแล้วเครื่องระเบิด แต่ไม่รู้เฮ้ยเฮ้ยกดกด skill check เห็นออร่าด้วย ค่อยๆมา ค่อยๆมา เฮ้ย มันรู้ โอ้โห มันรู้ตัว เฮ้ย มันรู้ตัวก่อน แล้วผมดูดไปเก้าเก้าก่อนนะครับ ยังไม่ดูดเต็ม ให้เขาไปนั่งปั่นไฟใหม่ก่อน จะได้ดูดแล้วเครื่องระเบิด เล่นแบบห้าร้อย ไอ คิว เอาเฮ้ย มันปล่อยก่อนอีกแล้ว อุ้ย คนเยอะเลย อ่า ไอ้นี่ ไอ้ตัวใส่หมวก ไอ้นี่วิ่งลอกกูอย่างเดียว ล้มซะ ล้มซะ วันๆไม่ทำอะไรวิ่งหาผี เสียดายว่ะ เครื่องนี้ทำระเบิดไม่ทัน ช่วยกันแล้วครับฝั่งนู้น เอา แล้วเครื่องเป็นสีเหลือง มันหมายความว่ายังไงล่ะ มันหมายความว่าผมต้องเดินออกห่างก่อนแล้วเสียงดนตรีมันขึ้นนะครับเดี๋ยวเสียงหัวใจมันขึ้น เดี๋ยวเปิดอันตีไป โอเค อันนั้นคือปั่นสองคนด้วย แล้วก็กด skill check ด้วยนั่น เห็นออร่า แล้วผมดูด เครื่องระเบิดดิ เมื่อกี้ดูใครไปประมาณเก้าเก้า มาดูดิแป๊บดูเครื่องระเบิดเลยครับ step นี้ใช้ได้นะ กดดูดแป๊บเดียวเครื่องระเบิดบึ้มอะแล้วลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไง เหมือนกับแขวนเสาขาวครั้งหนึ่งเลยอะตอนเราดูดแล้วมันระเบิดอะลดเยอะลดเยอะ แขวนเสาขาวไปอีก เอ้า ตัวนี้มีคนปั่น perk เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมรอ ulti ก่อนนะ มันรู้ตัวไวอะดิเนี่ย มันคือแบบเก้าเก้าอยู่แล้วเนี่ยเนี่ยคนเนี้ย โดนหนึ่งทีล้ม ดูดไว้เก้าเก้านี่แหละของจริง โคตรน่ากลัวเลย Ghostface ดูดไว้เก้าเก้าอ่ะผมไม่แขวนเสาขาวดีกว่าครับ จำไม่ได้แล้วว่าคนนี้เคยโดนแขวนไปหรือยังแต่ผมอยากแขวนเสาขาวเยอะๆเครื่องปั่นไฟดับนะครับเครื่องนี้ เครื่องไหนระเบิดไม่รู้ เขาวิ่งไปตรงบ้านใหญ่แต่ตรงนี้มันมีคนพยายามจะปั่นอยู่ปะ นี่ไงเอ้ยไอ้นี่เคยโดนแขวนไปแล้วแต่ไม่ได้แขวนเสาขาวหลอกไฟตึงๆเฮ้ยมันรู้งานว่ะ ดักหน้าปากซอย ติด moonwalk มาสวย <laughs> โอเค perk บนทำงานแล้วครับตีทีเดียวให้มันติด perk บนอันนั้นปั่นสอง ปั่นสองก็แอบเนียนไปดูเหมือนเดิมดิครับ แล้วเครื่องระเบิดอีกแล้วล็อกอีก ผมสายส่อง เอ้ย ตัวผู้หญิงอันนี้พับเลย หุยรอบยาวอ่ะ รอบโคตรยาวเลย ฟาด โอ้ ติด รอบยาวเกิน ไม่เป็นไรครับผมไล่ต่อ ตรงนี้เครื่องดับไปเลยอ่ะ มีไม้อีกพับ โอเคผมรู้เชิงแล้วผมรู้เชิงแล้ว ค่อยๆเรียนรู้กันไปนะเชิงแต่ละคน ผมว่าคนเจ็บก่อนแล้วกันนะครับ ได้ทีเดียวล้ม ข้างหน้ามีไม้ใช่ไหม ชัวร์ กูเดินอ้อม เอ้า มีอีโก้ไม่พับนี่ไงครับมีอีโก้เกิน คนเรามันไม่ต้องไปงกไม้หรอก perk ข้างบนทำงานอีกแล้วพอเราตีคนได้แบบแต่ละทีแต่ละที perk ทำงานตลอดเลย แขวนเสาขาวรัวๆได้ป่ะคนนี้ หรือเคยแขวนไปแล้วโอ้เสาขาวไม่ทำงานแล้วครับตรงนี้มีคนปั่นสองคน เปิด ulti แล้วก็ไปดูดนี่เห็นออร่าเลยเห็นออร่าเลย เฮ้ยอื้อหือเดินออกมาก่อนนะดิดูดไว้เก้าเก้าครับ ตามสไตล์คนรักเดียวใจเดียวดูดไว้เก้าเก้าก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวแอบแบบเมื่อกี้มันมีสองคนนะจากออร่าเครื่องสีเหลืองอ่ะ อีคนนึงอยู่ไหนไม่รู้ครับ มันปั่นสองคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมรออยู่ตรงนี้แหละมันต้องกลับมาปั่นแน่นอน อาจจะมีคนวิ่งไปช่วยเพื่อนก็ได้ เอ้ยโหมันปั่นบ้านใหญ่ไม่เป็นไรเรานิ่งเรานิ่งนิ่งไว้นิ่งไว้ ยังอีกเหรอมึงไปไหนเนี่ย มันกลัวจัดเอ้ยผมซ้ำไม่สนอะ ซ้ำยับ อันนี้น่าจะตายแล้วนะครับผมขอซ้ำเอาบางบางก็ตี เปิดข้างบนทำงาน บาดเจ็บหนึ่ง stage พับไม้ เอ้าอย่างนี้โดนผมแน่ ไม่ทัน ดึงหลังแล้วไปแขวนครับเอ้ยโอ้โหเสาขาวไม่เอาครับคนนี้คือเคยแขวนเสาขาวไปแล้วแขวนครั้งนี้ตายแล้วเสามันจะระเบิด นี่นี่ไอ้อ๋องไอ้อ๋องเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวไอ้อ๋องเจอผม สองเครื่องเอ้ยไม่ใช่ปั่นสองคน ปั่นสองคนแล้วก็เห็นออร่าด้วย เครื่องไหนที่ปั่นสองผมต้องรีบมา คิววาเลนไทน์ เฮ้ยตรงนี้มีรอยโอ้ยเดินตามหลัง มันจะเกินไปแล้วเดินตามหลังอย่างเดียวเลยไอ้อ๋องอ่ะ ไอ้ถอดเสื้อตัวถอดเสื้อใส่หมวกอ่ะ ไอ้นี่มันอยากจูเกิน แต่ถ้าไม่ปั่นก็แพ้นะ รอยเท้าใครไม่รู้ครับ แต่ไม่มีเลือดน่าจะเป็นตัวผู้หญิงไปไหนแล้ววะ เฮ้ยเสียงใครหายใจเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นั่นเห็นหมวกใช่ไหม หายใจดังเกิน ดูดไว้ก่อนครึ่งหนึ่ง ดูดไว้ก่อนครึ่งหนึ่งไอ้อ๋องปั่นไหมไอ้อ๋อง ไอ้อ๋องอ่าเรียบร้อยอ๋องปั่นอยู่เดี๋ยวค่อยกลับมานะครับผมไล่จิวก่อน ไล่จิวก่อน โอเคดูดเต็มแต่ผมไม่ไปผมหลอกไอ้อ๋องก่อนคือตาม step แล้วอะ ถ้าคนมันเห็นว่ามีใครโดนดูดแดงแล้วมันจะมันคิดว่าเราไล่คนนั้นแต่เราไม่ รอล่อคนนี้แหละ โดยทั่วไปแล้วถ้าเห็นแบบว่าใครโดนดูดแดงแล้วผีมันจะเล่นคนนั้นใช่ไหม ไม่ไม่ไม่ผมลอกผมลอก ได้แขวนเสาขาวครบนะครับรอบนี้คนนี้น่าจะแขวนเสาขาวครั้งแรกใช่ไหม ถูกต้อง perk ทำงานครบสี่ครั้งเลย จิวโดนตีทีล้มโอ้โหไอ้เหี้ย Ghostface แม่งดูดโคตรนานพับไปเลย เอาบัตรลัดไล่ เอ้าเดี๋ยว มัน ทางตันไอ้นี่วิ่งเข้าซอย เดี๋ยวเรา เช็ค perk ข้างบนดูนะครับว่าเขาปั่นอยู่ตรงไหนเอ้ยเห็นแล้วเมื่อกี้ออร่านิดนึง เห็นออร่าแปดวิ นั่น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 อยู่ตรงกลาง perk แม่งโคตรเด็ด กด wind walk รอตรงนี้แหละ ไม่ใช่ wind walk ดิกดกดหายตัวกด stealth ตึงๆเลยรอบนี้ ไม่รอดครับเตง <laughs> เอ้ยลืมอธิบาย add-on อีกอันหนึ่ง add-on อีกอันหนึ่งคือดูดไวนะครับ ดูดคนไวขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ จะได้ combo ย่อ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 ผีก็ย่อเป็น เดี๋ยวเรามาดูแต้มว่าเราจะได้แต้มเยอะไหม คือเดี๋ยวนี้ ฆาตกรไม่ไม่เอา perk ที่เกี่ยวกับ การไล่ล่ามาเลย กั้นหน้าต่าง ข้ามหน้าต่างเร็วกระทืบไม้ ไม่ได้ครับ แพทใหม่แล้วคือเราต้องล็อกเครื่องอย่างเดียวทำเครื่องระเบิดรัวๆ เดี๋ยวเรามาดูแต้มกันดีกว่า โอ้โห สามหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า แต้มเยอะจัดจัด โอเคครับ ก็ถ้าใครอยากลองใช้ perk หัวเกียร์นะครับ ก็ตอนนี้ปรับ patch ใหม่แล้วไปลองเล่นกันได้เลย เวลาคนนั่ง เวลาเราตีคนบาดเจ็บได้แล้วคนไปนั่งปั่นไฟอ่ะ กด skill check ก็ จะมองเห็นเป็นกี่วินะแปดวินาทีครับ โอ้โห แปดวินาทีนี่คือนานมากเลยนะ คือ เซอร์ไม่สามารถแบบคนที่เนียนปั่นนะสายเนียนปั่นไม่สามารถที่จะเนียนปั่นได้แล้ว เพราะว่าผีจะรู้ตำแหน่งหมดเลยนะครับ อยากจะเอาไป combo กับตัวละครตัวไหนก็ลองไป combo ได้เลย ไม่ใช่เฉพาะดีเฉพาะ Ghostface นะ The Nurse The อะไร คือผีตัวละครทั่วไปคือใช้ได้ดีหมดเลยนะครับ ฝากกดไลค์ด้วยคลิปนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ